โพธิบูชาในวาระครบรอบย่างขึ้นปีที่แปดสิบแปดของพ่อครูเนี่ย ใน อันดับแรกนี้ อยากจะฟังทางท่านเดียโซก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นเสียงเสนอว่า เอาตามระดับพันเตอาวุโสอย่างนั้นท่านซาบซึ้ง คงจะต้องพูดก่อนนะครับ ก็คงจะใช้เวลา ท่านละประมาณสิบห้านาทีนะครับรอบแรกอันนี้หมดครับ
ก็ เท่าที่เมื่อกี้พันเตพูดมาแล้วก็ ที่ ที่ดูคลิปไปเลยฮะ
ครับ เลยจะรอ
ดูแล้ว เออมัน มันสะเทือนอารมณ์เหมือนกันนะครับ <laughs> นึกนึกถึงตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนแรกๆเลย ที่ที่ผมยังเป็นฆราวาสอยู่ ยังยังเป็นเด็กอยู่แล้วฮะอยู่มัธยมต้นนะประมาณนั้น จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ พ่อครูโอ้โห เอ๊ะจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ควงควงขวานเหรอ <laughs> จะเรียกว่าอะไรควงสายฟ้าอ่ะนะ
ควงควงจักร
นะควงกงจักร นะโอ้โหเทศที่ไหนที่ไหนที่ไหนเนี่ย จำได้ว่าตอนนั้นได้เทปมาฟังเทปม้วนไอ้คาเซ็ต มาฟังเนี่ยฟังพ่อท่านเทศแล้ว ผมก็ไม่ได้ศึกษาธรรมะอะไรมากนะตอนนั้นนะเพราะว่าก็ไม่ได้ มีความรู้เรื่องธรรมะไม่ได้ไป ไปเล่าเรียนอะไรธรรมะอะไรที่ไหน แต่ ได้ฟังเทปที่พ่อครูเทศแล้วเนี่ย มีความรู้สึกเลยเกิดขึ้นเลย ว่าโอ้โหพ่อท่านเนี่ย คือตามภูมิเรานะตอนนั้นน่ะแม้ว่าจะเป็นเด็กอยู่ก็ตาม แต่ฟังแล้วเนี่ยเราเออ อย่างเงี้ย น่าจะถูกต้อง นะแล้วก็ดีด้วย แต่แรงสมัยก่อน แรงมากๆเลย แล้วก็คิดอยู่ในใจว่า ว่าถ้าพ่อครูเนี่ย เทศแล้วไม่โดนตำรวจจับ <laughs> นะ เพราะว่าโอ้ยสมัยก่อนคนว่าก็เยอะนะแล้วก็ว่าแรงๆด้วย ตั้งแต่นู้นมาแล้วตั้งแต่นานมาแล้ว ผมก็เลยเลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าพ่อท่านเทศอย่างเงี้ย จริงมันจะโอ้โหช่วยคนแล้วก็จะแก้ไขปัญหาทุจริตปัญหา โกงกินแม้โลกโลกด้วยหรือแม้แต่ในทางศาสนาด้วยเนี่ย คิดว่าเอ๊ะท่านจะไปรอดไหม ซึ่งซึ่งตอนนั้นคิดแล้วเนี่ย ผมคิดในใจเองนะไม่ไม่ได้มาพูดอะไรให้ใครฟังเลย ผมก็คิดในใจว่า ถ้าพ่อท่านเทศแบบนี้นะ ได้ห้าปี ผมจะ มาปฏิบัติ ในสายอโศกผมจะปฏิบัติธรรมตามสายอโศก เพราะว่า เพราะว่ากลัวว่าตอนนั้นน่ะกลัวว่า ไม่รู้พ่อท่านจะรอดได้ไหม เพราะว่ามันเหมือนกับลำพังเลยนะเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาไปในทิศทาง โลกโลกอ่ะไม่ว่าจะเป็นทางพระหรือทาง นักการเมืองหรือทางชาวบ้านต่างๆเขาไปที่นั้นหมดเลย โหแต่พ่อท่านก็กล้าเทศ เทศแบบ ขวานผ่าซากจริงๆอ่ะ ผมก็เลยเกิดจิตอย่างเงี้ยขึ้นมาว่าถ้าพ่อท่านเนี่ยสามารถ อยู่ไปได้เกินกว่าห้าปีเนี่ย ผมจะปฏิบัติแนวอโศก
อืม
ก็ปรากฏว่า พ่อท่านเทศได้เกินกว่าห้าปีอีกอีกหลายสิบปี ผมก็เลยเอาก็คิดอย่างนั้นแล้วก็ก็เลยหลังๆเนี่ย ผมก็เลยค่อยๆค่อยๆ ฟังอ่ะ ฟัง พระอโศกหรือ หรือสมัยก่อนก็พวกแม่เนนเนี่ยพูด ฟังที่พ่อท่านสอนน่ะ ว่าสอนอย่างนี้นะปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้นะมีศีลอย่างนี้อย่างนี้ ผมก็ฟังฟังแล้วผมก็เออเอออันไหนที่ตอนนั้นพอทำได้ผมก็ก็ทำทำซึ่งซึ่งอันเนี้ย ผมเองมีความรู้สึกว่า ว่า คงไม่ไม่ไปเจอใครที่ไหนอย่างเงี้ย ทั้งทั้งที่ผมก็ไม่ได้ไปอยู่วงการธรรมะไม่ได้อะไรนะ แต่ผมฟังแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า คงจะมีแต่พ่อท่านเนี่ยแหละที่เทศอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีคนอื่นหรอก นะก็คือคือมั่นใจในอันนี้แต่ไม่มั่นใจว่าพ่อท่านจะอยู่ได้ยาวกว่า เสร็จแล้วก็ ตอนหลังก็เออพ่อท่านอยู่ได้ยาวแฮะ โอ้แล้วก็ยิ่งเผยแพร่ยิ่งมีเอ่ออะไรอะญาติธรรมมีคนเนี่ยรวมไปทั้งนักบวชก็เพิ่มขึ้นอะไรก็เพิ่มขึ้นแต่ก็ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะ ตอนนั้นก็มีแค่เป็นกลุ่มเท่านั้นเอง ซึ่ง ต่อมาเนี่ย ผมอ่ะไอ้นี่มันก็หลายปีขึ้นนะ จากจากเรียนมัธยมเนี่ยผมก็ค่อยๆขึ้นไปจนกระทั่ง จบม.ปลาย เสร็จแล้วก็ เริ่มเข้ามหาวิทยาลัย คือช่วงนี้ทั้งหมดเนี่ยผมก็เริ่มฟัง แต่ผมไม่กล้าแบบว่าไม่ไม่กล้ามาวัดไม่กล้ามาสันติอโศก ไม่กล้ามา เข้าไปพบพ่อครูหรือว่าไม่กล้าที่จะไปเข้าไปคุยกับสมณะหรือสิกขามารูปไหนเลย ยกเว้นสิกขามาเข้ามาคุยกับเราเองหรือสมณะเข้ามาคุยกับเราเอง ก็ไม่รู้ว่าทำไมก็ไม่ไม่ไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย แต่ ฟังเวลาที่ท่านพูดพูดกับคนอื่นเวลาท่านพูดกับคนอื่นบางทีเราอยู่แถวนั้นเนี่ยเราก็จะเงี่ยหูฟัง เสร็จแล้วก็ หลังๆมาเนี่ยคราวนี้มันมีเทปเนี่ยสมัยก่อนมีเทปเนี่ย สิกมาศเอ่ยญาติธรรมเอ่ยโอ้เอามาให้ใหญ่เลย คราวนี้ผมยิ่งยิ่งได้ฟังเกือบทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ ยกเว้นตอนนอนนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็โอ้โหฟังทั้งวันเลย คราวนี้ก็ยิ่งปฏิบัติมากขึ้นตามที่พ่อครูสอนนั่นแหละ ก็ปฏิบัติมากขึ้นปฏิบัติมากขึ้นแต่ ปฏิบัติคนเดียวนะไม่ไม่บอกให้ใครรู้ไม่อะไรทั้งนั้นน่ะเราก็ปฏิบัติของเราอย่างที่พ่อครู สอนนั่นแหละ ก็พยายามปฏิบัติปฏิบัติ จนกระทั่งนั่นแหละสุดท้ายแล้วแต่หลังพอ เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย ก็มาถึงช่วงสำคัญก็คือ ช่วงที่ ที่บ้านเนี่ยโยมพ่อก็เสียชีวิต ผมเองผมก็ตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เอ๊ จะยังไงดีเหลือแต่โยมแม่ ผมก็กลัวว่าโยมแม่จะตายไว แล้วก็คิดว่าเอ๊มันเราน่าจะ ออกบวชดีกว่า ตอนนั้นจำได้ว่าน่าจะปฏิบัติในธรรมะอย่างของที่พ่อครูสอนมาเนี่ยของชาวโศกเนี่ย น่าจะประมาณได้สักหกปีแล้ว ผมก็เอ๊มันคือคือมันมันเป็นเองอ่ะไม่ใช่ว่าเราอยากจะบวชหรอกผมเองจริงๆไม่ได้อยากบวชหรอก แต่ว่ามันเป็นเองว่าเอ๊ะ เราจะต้องเลือกแล้ว ว่าเราเนี่ย จะ ตอนนั้นพอดีคุณจำลองก็เริ่ม เริ่มอะไรอ่ะเป็นจะสมัคร เลือกตั้ง ใช่ไหมคือมันมันมีสองสายอ่ะในใจผมตอนนั้น ว่าเอ๊ะจะไป ทางไปช่วยทางคุณจำลองหรือว่าจะมาช่วยทางพ่อครู ก็ตัดตัดสินใจอยู่ จนสุดท้ายก็สรุปว่า มาช่วยทางอโศกทางพ่อครูดีกว่า เพราะตอนนั้นคุณจำลองโอ้โหบารมีกำลังมากเลย
<laughs>
นะทั้งญาติธรรมทั้งคนอื่นๆทั่วไปเนี่ยโอ้เขาเชียร์เขาสนับสนุนคุณจำลองมากเลย ส่วนส่วนพ่อท่านเนี่ย ก็ยังมีคนโอ้โห ไม่ชอบคนที่บางทีก็ด่าว่าอะไรแรงๆอะไรก็ยังมีอยู่ ซึ่งตอนนั้นนะผมก็เอ๊ะ ทางอโศกเนี่ยคนน้อยกว่านะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาละ ผมจะไม่อยู่บ้านแล้วผมผมจะออกจากบ้านแล้ว ผมก็จะ มาอยู่วัดเลย นะ ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าผมคิดว่าอันนั้นน่ะนะ ออกจากบ้านเนี่ยคือผมเป็นคนที่เรียกว่า ถ้าตัดสินใจทำอย่างนั้นแล้วก็คือทำแล้วก็ทำเลย มันเหมือนกับ ออกบวชเลยอ่ะ คือหมายถึงว่าคนเนี่ยออกบวชใช่ไหมถ้าถ้าเป็นแบบสมัยโบราณเขาก็ออกบวชก็คือบวชตลอดชีวิต ผมก็อย่างนั้นนะก็ตั้งใจว่าเออ ถ้ามา อโศก ผมก็ มันก็ไม่มีอย่างอื่นก็ต้องเป็นฆราวาสแล้วก็ เป็นนักบวช แต่สมัยแรกๆของ ของยุคนั้นเนี่ย ไม่ไม่ต้อง มีอะไรขั้นตอนมาก มาถึงบางทีก็ เป็นปะเป็นนาคเป็นอะไรขึ้นไปได้เลย โดยที่ไม่ไม่ต้องมีอะไรอ่ะ สี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนอะไรพวกนี้ไม่ต้องมีเป็นขั้นเป็นตอนมาก ผมผมจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะ พอมา ที่อโศกแล้วโอ้โหตอนนั้นก็ยิ่งหนักเลย แบบว่าพวกที่จะเล่นงานอโศกก็ยิ่งโอ้โหเอาแรงเลยคราวนี้ เรียกว่าจะจับติดคุกอะไรต่ออะไรต่ออะไร
คุกอะไร
มากเลย ผม
สงสัยนิดนึงว่า คือเท่าที่ดูครอบครัวของท่านซาบซึ้งเนี่ยเป็นคนจีนทั้งนั้นเลย แล้วอยู่ดีๆเหมือนเรือดำน้ำท่านซาบซึ้งก็ปฏิบัติเงียบๆไม่บอกใครแล้วอยู่ดีๆจะออกมาบวชเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ทางครอบครัวเขาเขาไม่งงๆกันเลยว่าอยู่ดีๆขึ้นมาบวชได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่งงครับเพราะว่าช่วงก่อนประมาณสักหกปีเนี่ยก่อนที่ผมจะมาที่อโศกเนี่ย คือผมปฏิบัติแล้วไงผมปฏิบัติผมปฏิบัติแล้วเขาก็เห็นแล้วในการปฏิบัติของผม คือเนี่ยกินมื้อเดียว กินมังสวิรัติ แล้วก็ ไอ้ลด ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าอะไรต่างๆก็ ก็ อะไรอ่ะน้อยชุดลง ไอ้ที่เคยมีมีเคยใส่หรูๆหราๆอะไรก็ ระบายออกหมด คือเขาเห็นแล้วพวกพี่ๆอะไรเนี่ยคนอื่นๆไม่มีปัญหาเลย เขาก็แล้วเขาก็รู้จักพ่อครูอยู่แล้วว่าพ่อครูเนี่ย เออดีแล้วก็ ธรรมะก็ ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกพี่ๆน้องๆอะไรไม่มีปัญหาเลย มีคนเดียวก็คือแม่เท่านั้นเองโยมแม่
ก็คือแม่เท่านั้นเอง
ที่ยังไงก็บอกอย่าบวชอย่าเพิ่งบวชอย่าเพิ่งบวช บอกว่ารอให้หกสิบปีก่อนอายุหกสิบก่อนแล้วค่อยมาบวช <laughs> ผมก็โอ้โห ร้อยหกสิบร้อยหกสิบปีแล้วค่อยมาบวชเหรอตอนนั้นประมาณสักสามสิบฮะ ตอนนั้นอายุประมาณสักสามสิบ ผมก็บอกโอ้โหไม่ไม่ไหวอ่ะมันนานเกินไป คือยังไงผมก็มาโอ้โยมแม่ ทั้งเสียใจแล้วก็ทั้งโกรธ นะแต่ยังไงผมก็มาแหละแต่ผมผมก็มีความเชื่ออยู่ว่า ว่าโยมแม่เนี่ยก็รู้จักพ่อครูอ่ะ เคยเห็นเคย อะไรอ่ะเคยใส่บาตรก็พอจะรู้ๆไงว่าธรรมะอโศกเป็นยังไง ผมก็
ที่บ้านของท่านซาบซึ้งเนี่ยเป็นโรงพิมพ์ห้องภาพสุวรรณ ปกติพวกเราเนี่ยไปทั้งกินนอนสมณะเสกมาศพวกปากกักอะไรก็ไปกินนอนกันอยู่ที่นั่นแหละ อย่างนั้นทุกอย่างของพวกเราเนี่ยก็อยู่ในสายตาของท่านซาบซึ้งแล้วครอบครัวของท่านซาบซึ้งเลยเพราะว่า เวลาไปทำหนังสือแต่ละทีก็ต้องไปพักกันที่นั่นทำงานกันที่นั่นนะ ใช้โรงพิมพ์ที่นั่น เรียกว่า มันเหมือนกับพี่ชายของท่านซาบซึ้งกับพ่อครูเป็นเพื่อนกันนะ ทำหนังโทนมาด้วยกันอย่างนั้นเหมือนหุ้นส่วนชีวิตอะจะพิมพ์หนังสือกี่ลงกี่เล่มไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินเลยพิมพ์ให้ ทำทั้งหมดนะครอบครัวก็เลยเรียกว่า แต่เห็นดีหรือไม่เห็นดีก็โอเคตามกันไป นะครับนี่หมดครับ
ครับจนกระทั่งผมพอมาอยู่ที่สันติอโศกแล้วเนี่ยจนกระทั่งได้บวชเนี่ย จนจนกระทั่งได้บวชเนี่ย คือช่วงต้นรุ่นแรกๆนั่นแหละบวชเพิ่ง ไม่กี่พรรษาเอง ปรากฏว่าตอนนั้นน่ะโดนเล่นหนักเลย ที่เขาจะเอาเรื่องเขาจะอะไรต่ออะไร ผมจำได้ว่าผมเองเนี่ยตอนนั้นก็คิดอยู่นะ คือผมเป็นคนอะไรอ่ะที่ไม่ค่อยไปพูดอะไรกับใครที่ไหน ส่วนใหญ่ก็คิด ว่าเอ๊ะเราจะ ช่วยพ่อครูยังไงนะหรือว่าเราจะช่วยอโศกยังไงนะ ที่จะลดพวกที่เขาเข้าใจผิด แล้วก็หรือว่าพวกที่เขาจะมาเล่นงานพวกเราเนี่ยยังไง ผมเองตอนนั้นก็รู้สึกคิดอะไรก็คิดไม่ออก ก็คิดได้แต่ว่าเออที่พวกเขาไม่ไม่ไม่เข้าใจเราเนี่ยเพราะเขาฟังธรรมะเนี่ยเขาฟังแต่ธรรมะที่มันมันมันไม่เป็นสัมมาทิฏฐิอ่ะ แล้วมันก็ไม่ถูกต้องตามศาสนาพุทธด้วยอ่ะตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ผมก็เลย ทำหนังสือทั้งๆที่ไม่เคยไม่เคยคิดเลยนะที่จะ ทำหนังสือออกไปเพื่อที่จะไป ให้เขาเอาไปขายตามท้องตลาดทั่วไปไม่เคยคิดไม่เคยอยู่ในหัวสมองเลย แต่รู้สึกว่า เออ ไออันเนี้ยถ้าเขาได้อ่านคำตรัสของพระพุทธเจ้าเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยผมผมเลยตั้งชื่อหนังสือว่าพระพุทธองค์ตรัส เพื่อที่จะว่าเอ้าไปวางตามท้องตลาดเขาเอาไป เอาไปอ่านเอาไปอะไรพวกเนี้ยเผื่อว่าเขาจะ เอ้ยนี่มันมาจากพระไตรปิฎกอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าตรัสไปอย่างนี้นะคือเขาจะยอมเชื่อบ้างเนี่ย แต่ถ้าเป็นพ่อท่านพูดหรือชาวโศกไปพูดเนี่ยเขาเขาไม่เชื่อ ซึ่งอันเนี้ยตอนนั้นผมผมก็เลยคิดว่าเออ นะเราจะเป็นการเหมือนกับตอบแทนคุณด้วยนะ ของพ่อครูก็ตามของชาวโศกก็ตามเนี่ยเออเราน่าจะทำอะไรที่มันจะช่วย ช่วยทำให้พวกเขาเนี่ย ไม่มาเล่นงานเราหรือว่า จากความที่เขาเข้าใจผิดเนี่ยเออให้เขาเข้าใจให้ถูกขึ้นมา ผมก็จำได้แบบนะผมทำพระพุทธองค์พระพุทธองค์ตรัสเนี่ยออกไปหลายเล่มทีเดียวประมาณสักสามสี่เล่ม ซึ่งซึ่งตอนนั้น ทำไปโดยโดยความคิดอันนี้เท่านั้นไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นเลย ซึ่งซึ่งตอนนี้เพราะว่าคิดจะทำอันนี้ใช่ไหม ก็เลยยิ่งต้องอ่านพระไตรปิฎกก็ยิ่งต้องฟังธรรมะพ่อครู นะเราก็ยิ่งต้องศึกษาว่าเออเราควรจะเอา ข้อความไหนเอาสูตรไหนเอาบทไหน ที่จะไปสื่อสารให้ให้เขาได้รู้ นะที่จะทำให้เขาเนี่ยที่เขาเข้าใจเราผิดๆเนี่ยเออนี่พระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้นะพระเจ้าสอนไว้อย่างนี้นะ เผื่อว่าเขาเนี่ยจะได้เออ เข้าใจถูกต้องขึ้นมาคือถ้าเขาเข้าใจถูกนั่นแหละเขาก็จะลด ไอ้ความรู้สึกที่เกลียดเราหรือไม่ชอบใจเราเนี่ยคงจะลดลงได้ ผมเองก็ก็ทำเท่าที่ตัวเองคิดได้แล้วก็ก็ทำได้ก็เท่านั้นเอง ครับอันนี้ก็ก็พูดคร่าวๆมา แค่นี้ครับเด็ก
ครับขอบคุณครับ ก็นี่ก็เป็นที่มาของหนังสืออีกหลายๆเล่มนะจากพระพุทธองค์ตรัส หรือแม้แต่หมวดธรรมต่างๆจากพระไตรปิฎก ธรรมพุทธสุดลึกอะไรหนังสือพวกพวกนี้ที่รวบรวม นะเชิง ข้อมูลจากพระไตรปิฎกบ้างนะ เป็นเล่มเล็กเล่มกระทัดรัดอะไรเนี่ยท่านซาบซึ้งก็ เคยมีบารมีเก่าทางโรงพิมพ์นะอยู่กับโรงพิมพ์มายาวนาน แล้วก็มีเรียนมาทางด้านนี้ด้วยนะ ก็ก็เลยทำหนังสือออกมาหลายเล่มในรอบสุดท้ายนี้คงจะให้แต่ละท่านได้ฝากอะไรนะครับที่ประเด็นที่ว่า โพธิบูชา นะในวาระที่พ่อครูจะขึ้น แปดสิบแปดปีย่างขึ้นแปดสิบแปดปีพวกเราจะมีอะไรเมื่อกี้ท่านจิระก็พูด ในประเด็นที่ว่า โพธิบูชาคือว่าทำยังไงเราถึงจะได้ประโยชน์นะ ได้ประโยชน์จากหมู่ได้ประโยชน์จากพ่อครู ได้ประโยชน์จากหมู่กลุ่ม คือประโยชน์ตรงนี้มันจะได้เพราะว่า เรา ลดความเห็นของตัวเอง ไม่ยึดเอาแต่ใจตัวเองนะ พยายามที่จะถ้าเราไม่เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยเราก็จะเก็บประโยชน์ได้หมดจากทุกๆคนนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราจะเอาแต่ใจตัวเองเนี่ย พอพอครูก็ ไปการเมืองอีกแล้วแม่จะฟังอภิธรรมหน่อยอย่างเงี้ยนะ พอไปอภิธรรมก็โอ้ยมันยากจังเลย สุดท้ายน่าจะไปเทศเองนั่นนะ ขออภัยพูดประชดไป ก็คือคือคือถ้าเราเป็นคนที่เก็บใจตัวเองอ่ะเราพยายามที่จะจริงๆอ่ะมันมาว่าพ่อครูไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกดูแค่ ท่านอุตสาหะพยายามนะ ถ้าอยู่เบื้องหลังเนี่ยถ้าเรารู้เบื้องหลังจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าโอ้โหพ่อครูต้องใช้ บางคืนเนี่ย เวลาเออตัวจิ๊ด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 มาเนี่ยมันเหมือนกับ โรคประสาทอักเสบอะมันทำให้ไม่ได้นอนเกือบทั้งคืนเนี่ย แต่ว่าถามท่านจะเทศถามเรียนถามท่านจะเทศหรือเปล่าเนี่ยท่านก็ลงมาเทศอีกทั้งที่ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้อะไรเนี่ยนะแต่ว่าความอุตสาหะความวิริยะของท่านเนี่ย มีสูงมากๆเลยที่คนทั่วไปจะทนได้ ดังนั้นจริงๆเนื้อหา จะเทศยังไงก็แต่ว่าถ้าเราได้ดูเนื้อธรรมดูเนื้อความอดทน ดูวิริยะของท่านเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่เราจะซาบซึ้งประทับใจ แต่ถ้าเข้าใจเนื้อหาอีกได้เอาไปปฏิบัติตามได้อีกด้วยมันก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะ อย่างเมื่อกี้ท่านทีละก็เปิดประเด็นว่า สิ่งที่เราได้เป็นโพธิบูชาคือแต่ละคนก็ ลดอัตตาตัวเองเก็บใจตัวเอง ก็จะสามารถเก็บประโยชน์ได้จากทุกคนจากหมู่ก็ดีจากพ่อครูก็ดี ขอนิมนต์กลับไปที่ท่าน ซาบซึ้งสิริเตโชนะครับ
ครับผมก็ นึกอยู่ว่าจริงๆคำสอนของพ่อครูเนี่ยโอ้ ฟังยังไงเราตามยังไงก็ยังไม่หมดอะเยอะแยะมากมาย แต่อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ พฤติกรรมการใช้ชีวิตของพ่อครูเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราเห็นหรือว่าเรารู้มาว่าพ่อครูทำอย่างนี้งี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เราว่าเออ ผู้ที่มีปัญญาผู้ที่ฉลาดอย่างเงี้ยจะทำอะไรเนี่ยก็คงทำสิ่งที่คิดว่า ดีที่สุด เป็นแน่ๆหลายอย่างที่ผมเองบางที เคยเห็นพ่อครูทำอย่างนั้นอย่างนี้เอายกตัวอย่างง่ายๆที่บางทีก็ดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพ่อครูเนี่ย ประหยัดอะ อย่างเช่นเศษกระดาษเนี่ยถ้ามีช่องว่างมีอะไรอยู่ท่านก็ตัดเก็บเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ แบบเอาไว้เขียนอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ ผมเห็นอันนี้ก็โอ้ โอ้ทำไมพ่อครูประหยัดขนาดนี้นะ คือผมเห็นแล้วรู้สึกประทับใจนะ บอกโอ้พ่อครูขนาดพ่อครูยังทำอย่างนี้เลย ผมก็เออพ่อครูทำงี้เรา เราสามารถทำได้ด้วยสิ่งนี้มันก็ทำตาม นะ หรือบางอย่างเนี้ย พ่อครูบอกว่าเออพ่อครูเนี่ยกราบพระเนี่ย นอนแล้วก็ก่อนนอนก็กราบตื่นนอนก็กราบสมัยก่อนผม กราบเฉพาะก่อนนอนเท่านั้นแหละ บอกอ้าว ตื่นนอนต้องกราบอีกเหรอ <laughs> นะพ่อครูก็กราบอีกเหรอผมก็ได้ยินมาอย่างนั้นผมก็เออ มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยนี่มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป ผมก็เอออย่างนี้เราเราก็ทำทำอย่างพ่อครู หรือแม้แต่บางอย่างเนี่ยนุ่งสบงอ่ะแต่ก่อนผมก็นุ่งสบงแบบของผมนะ ผมว่าเอออย่างนี้แหละนุ่งอย่างนี้แหละ แต่มีอยู่คราวหนึ่งบังเอิญไปเห็นพ่อครูเอ้าเอ้พ่อครูนุ่งสบงอยู่อย่างหนึ่งนี่เวลาพับลงมาแล้วก็ใช้สายรัดประคตอ่ะ บอกเออพ่อครูทำไมนุ่งอย่างนี้อ่ะ ไอ้ที่ผมนุ่งอยู่ผมบอกเออไอ้ที่ผมนุ่งอยู่นี่มันจะหลุดง่ายกว่านะ <laughs> นุ่งอย่างพ่อครูเนี่ยเออมันน่าจะ เหนียวแน่นน่าที่จะแบบว่าจะหลุดจะอะไรเนี่ยยากกว่า ผมเห็นแล้วก็เออ ผมก็ เอาเลยอย่างนี้ก็เอาตาม คือคือหลายอย่างนะฮะนี่พูดไม่หมดหรอกเพราะว่ามันมันเยอะหลายอย่างที่บางทีเห็นด้วยตาตัวเองหรือบางครั้งพ่อครูเทศแล้วพ่อครูก็พูดถึงถึงการใช้ชีวิตของพ่อครูอย่างนี้งี้หรือบางทีปัจฉาพูดว่าพ่อครูปฏิบัติอย่างนี้งี้ ซึ่งบางอย่างเนี่ยที่เรารู้สึกว่าโอ้ เออเราไม่เคยคิดถึงเลยนะ <laughs> ที่พ่อครูทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แต่ว่าพอได้ฟังแล้วบอกเอออันนี้ดีนะที่จริงน่าจะทำนะ แล้วเราก็ทำได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บอกเอาก็ขนาดพ่อครูยังทำเลยแล้วทำไมเราจะไม่ทำล่ะ อย่างเช่นบางทีเนี่ยอันนี้เราก็เคยเห็นด้วยตาว่าพ่อครูเนี่ยบางทีเดินไปเนี่ยไปเจอขยะหรือว่าอะไรเนี่ยโอ้ท่านก็เก็บหรือบางทีเห็นไอ้ ไม้มีตะปูอะไรเงี้ยท่านก็อ๋อ เดี๋ยวคนเดินมาเดี๋ยวเขาจะไปเหยียบโดนคืออะไรพวกเนี้ยซึ่งบางทีดูแล้วเหมือนเล็กๆน้อยๆนะ แต่บอกเออ พ่อครูท่านมีความละเอียดมีความรอบคอบแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดด้วย คือสิ่งเหล่านี้อีกหลายอย่าง ที่เราเห็นสิ่งดีๆที่พ่อครูทำเนี่ย คิดว่าอันนี้นะ ว่าเราเนี่ยควรจะทำตาม เพราะว่าสิ่งเหล่านี้พ่อครูไม่มา บางทีไม่บอกว่าให้เราทำหรอก ใช่ไหมแต่สิ่งเหล่านี้เราเห็นครูบาอาจารย์ซึ่งเราเรายกให้อยู่แล้วว่าท่าน ยอดเยี่ยมแล้ว นะและท่านรอบคอบ และท่านก็จะต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพราะท่านมีปัญญาเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นเอ้าก็ท่านทำอย่างเงี้ย แล้วเราทำไมเราเราทำไมจะไม่ทำ เพราะหลายอย่างที่ที่ผมเนี่ยเอ่อเปลี่ยนแปลง ตัวเองอ่ะก็เห็นพ่อครูอย่างนี้ยี่มาเนี่ยเออ อันนี้เนี่ย เราน่าจะทำได้เพราะเราก็ทำได้ นอกจากบางอย่างเนี่ยเรายังโอ้โห มือไม่ถึงอันนั้น นะเราก็อาจจะยังไม่ทำ คือคืออันนี้ฝากไว้ด้วยว่า ว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ผู้ฉลาดเนี่ยทำอะไรเนี่ย ก็คงจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดแหละคงไม่ ไม่ไปโง่ที่จะไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ที่ไม่เข้าท่านะคงไม่อย่างนั้นแน่ เพราะหลายอย่างที่ท่านไม่ได้ไม่ได้สอนเป็นแบบวิชาการไม่ได้สอนเป็นอะไร แต่ท่านสอนโดยพฤติกรรมของชีวิตการกระทำการกินอยู่หลับนอนนี่แหละ ท่านสอนสิ่งเหล่านี้ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราพบเราเห็นว่าโอ้อย่างนี้ดีนะเพราะท่านทำนี้แล้วท่านทำเนี่ยท่านไม่ได้ทำแบบชั่วครั้งชั่วคราวด้วยนะท่านทำประจำ เป็นเป็นเป็นกิจวัตรของของชีวิตเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถ้าเราทำได้เราก็ควรจะทำด้วยแม้ไม่ใช่วิชาการก็ตามแต่เราทำแล้วเชื่อว่าดีแน่ๆครับ
ก็ ส่วนหนึ่งที่ควรทำก็คือ พวกเราส่วนใหญ่จะอาราธนาพ่อครูให้อยู่อายุยืนยืนอย่างเงี้ยนะ แต่เรารีบตายก่อนงี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ ควรตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้อายุยืนตามพ่อครูด้วยเหมือนกัน